ตัวหน่อยเนาะ
อืมไม่เอา
นี่ได้แล้ว
ไหนขอดูขอดูก่อน
นี่นี่นี่
โอเคเอามาใส่
นี่แมงดา
ไหน
นี
โอ้ยแมงดาไอ้ป่าได้แมงดาแล้วตัวหนึ่ง
่ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามา ว้าว
เอกได้นะแมงดาน่ะ
ไปนะเอ็กไปจัดการอีกเลย เอาบะหอยบะหอยหนูก็เอา เย้
จะได้สิบบาท